สึกมาได้ 24 วันแล้วคุณผู้ชมสำหรับ แดดดี้แพทแดดดี้แพท
ครับ
พาวเวอร์แพท นั่นเองนะคะสึกมาตั้งแต่วันที่ 6 กรกฎาคม คือตอนนั้นเนี่ยบอกเลยว่าตัดสินใจบวชทดแทนคุณพ่อแม่ เจ้าตัวยอมรับนะคะว่าหลังจากสึกเนี่ยได้ข้อคิดจากธรรมะ รู้สึกสงบเปรียบเสมือนว่าได้แผนที่ในการดำเนินชีวิตเลยค่ะทำให้ชีวิตเนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนมากขึ้น ว่าจะใช้เวลาที่เหลือเนี่ยให้ดียังไงค่ะ
ใช่ครับ ซึ่ง แด๊ดดี้แพท นะครับบอกเลยครับว่าการบวชครั้งนี้เนี่ยสร้างความปลื้มปิติครับให้กับทั้งครอบครัวและก็เหล่าแฟนคลับของเขาเป็นอย่างมากเลยนะครับ นอกจากความอิ่มเอมใจครับที่ได้จากการบวชแล้ว มันก็มีเรื่องราวครับที่เข้ามาทดสอบจิตใจของเขาเองด้วย เพราะว่าตอนที่ใกล้จะสึกพอดีเนี่ยนะฮะเจ้าตัวเนี่ยได้รับทราบข่าวนะครับว่าพี่สาวเนี่ยติดเชื้อโควิด -19 ครับตัวพี่สาวเองเนี่ยมาใส่บาตรให้กับแด๊ดดี้แพทหรือว่าพระแพทเนี่ยนะครับเกือบทุกวันถ้าย้อนกลับไปถามครับถึงความรู้สึกในช่วงเวลานั้นนะครับว่าแดดดี้เนี่ยจัดการกับความรู้สึกของตัวเองยังไงเพราะว่าตัวเองเนี่ยบวชเป็นพระอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
คือมันต้องใช้สติอะครับ มันเป็นโรคติดต่อ ซึ่งก็ทุกคนก็มีโอกาสติดได้อยู่แล้ว พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องรักษา แล้วก็ทำตามมาตรการที่เหมาะสม รีบไปตรวจเลย ไปตรวจแล้วก็รีบกักตัว แล้วก็รีบโพสต์ IG แจ้งให้กับคนที่ อยู่ใน บริเวณที่ใกล้เคียงกับเราณตอนนั้นให้ได้ทราบข่าวแล้วก็ไปดูแลตัวเองไปตรวจด้วย มันต้องใช้สติในการแก้ปัญหาดูแลกันไปเป็นเรื่องๆไปครับ ทุกวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วพี่สาวก็ออกมาจากที่รักษาตัวกลับมาบ้านแล้วครอบครัวก็ปลอดภัยทุกคนนะก็สุดท้ายแล้วถ้าเรามีสติในการแก้ปัญหา มันอาจจะไม่ได้แบบให้ผลลัพธ์ที่รุนแรงเหมือนตอนที่เราจินตนาการก็ได้
นี่แหละครับ
นี่แดดดี้น่ารัก
นั่นแน่ เนี่ยน่ารักจริงๆฮะแล้วก็มีสติมากๆด้วยนะครับที่สำคัญเลยครับก่อนหน้านี้เนี่ยทางพี่แพท Power Pat นะครับได้มีโอกาสตรวจเชื้อโควิด -19 แล้วตัวเองเนี่ยปลอดเชื้อแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะฮะมีเรื่องราวดีๆมาแชร์กันครับฝากบอกแฟนคลับของ
ค่ะ
Daddy Pat เลยนะครับเพราะว่าพี่แพทเนี่ยเขามี Pocket Book คุณ
นี
ชื่อว่าไม่ใช่ที่ของเรานะฮะเป็นภาพแฟชั่นเซ็ตนี่
่ เท่มาก
หล่อมากครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์ชีวิตครับ17 ปีในเรือนจำนะครับเปิดเผยทุกแง่มุมที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนมีทั้งดราม่าสนุกขำๆนะฮะแล้วก็เรื่องลับๆที่ทุกคนอยากรู้รวมไว้อยู่ใน Pocket Book ตรงนี้เลยครับใช้เวลาทำนานกว่า 3 เดือนเลยทีเดียวใครสนใจก็สั่งซื้อออนไลน์ได้นะครับนะฮะหรือว่าจะไปตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศออนไลน์ก็ที่ e-book นะฮะ
นี่ใช่แล้วค่ะเชื่อว่าโอ้โหยอดสั่งจองรัวๆแน่นอนนะคะ
ใช่ครับ